อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้แคนดี้นะคะจะทำเมนูหมูต้มข่านะคะ แล้วก็ส่วนเครื่องดื่มนะคะก็จะเป็น
You way too beautiful, girl.
ข้าว สาลี ปั่น กับขิงนะคะ ใส่น้ำตาล
That's why it will never work.
วิธีทำก็นำหมู นะคะมาหมักนะคะ ใส่ข่านะคะ
You have me suicidal,
แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วแคนดี้ก็ใส่ เครื่องปรุงสำหรับทำทำต้มข่าลงไปนะ
suicidal when you say it's over.
คะ พอน้ำเดือดปุ๊บเดี๋ยวแคนดี้ก็จะใส่หมูแล้วก็ข่าลงไป
Them all these beautiful girls,
เราใส่ข่าลงไปก่อนนะคะ
they only wanna do you dirt. They have you suicidal, suicidal when you say it's over.
อันนี้แคนดี้ใส่ลงไปพร้อมกันเลยดีกว่า เพราะว่าแคนดี้หมักรวมกันไว้หมดแล้ว
See you starting at the park. You say share after dark.
แล้วหลังจากนั้นเรา ก็ ปิด ฝา
Oh, when you took my heart, then when we fall apart,
รอจนเขาสุก
as we both that
แล้วเดี๋ยวก็ยกขึ้นระหว่างที่เรากำลังรอต้มข่าสุกนะคะ
that last last forever.
เราก็จะทำเครื่องดื่มรอ ซึ่งเมนูเครื่อง ดื่มวันนี้นะคะ
Say we too young to get on
เบเวอ เรจของแคนดี้ก็จะเป็น น้ำขิงกับน้ำข้าวสาลี
oh me
เพราะปีเตอร์
can
เนี่ยเขาจะชอบทานน้ำขิงมาก
we made it feel play and we also sad
แล้วก็ข้าวสาลีนี่เราก็ ปลูกเองถูกไหม
and we just last forever.
เราก็รู้ว่าสรรพคุณของข้าวสาลีเนี่ยช่วยในการย่อยอาหาร แล้วก็บำรุงร่างกายด้วยนะ
She's beautiful girl, you one of a kind, but you mash up my mind.
คะ มีโปรตีน วิตามินสูง ส่วนขิงนี่ก็ ช่วยขับลมในกระเพาะนะคะ แล้วก็ยังต้านโควิด
You are getting tired, oh Lord.
ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้น อุปกรณ์ก็มีเครื่องปั่นแค่นี้เองเพื่อนๆ
My baby driving me crazy.
แคนดี้ก็ใส่ขิงลงไปปีเตอร์เอาขิงเยอะไหม
You way too
ชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งเอาสี่ชิ้นพอเนาะ
beautiful
โอเค
นี่แคนดี้หั่นเป็นแว่นแล้วใส่ลงไปสี่ชิ้น
girl.
นะคะแล้วแคนดี้
Why you never were.
ก็
You have me suicidal,
ข้าว สาลีเนี่ยถ้าเป็นยาวๆอย่างเงี้ยเขาก็จะปั่น ยากนะ
suicidal when you say it's over.
ในเครื่องปั่น เราก็จะต้องหั่นก่อนนะพี่ปี
Damn all this beautiful girl.
เตอร์รู้ไหม เราต้องตัดก่อนให้สั้นลง แคน ดี้ก็จะตัดให้
Then only wanna do you done.
สั้นประมาณเนี้ย
They have you suicidal,
ประมาณ ครึ่งนิ้ว ประมาณนี้นะคะ ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ เพื่อนๆประมาณครึ่งนิ้วเนี่ยประมาณเนี้ย
suicidal when they say it's over. And the back in ninety-nine, watching movie all the time.
เด็กๆบาง คนนะทานข้าวสาลีปั่นโดยตรงไม่ได้นะ
Oh, when I made a way
แล้วเวลาปั่นเสร็จก็ต้องแยกกากนะคะ
for the my family,
ไม่ใช่ว่าทานทั้งกาก เพราะว่า
and I never thought
ข้าว สาลีนี่ ก็มีคุณสมบัติเป็นเหมือนกับหญ้านะคะ
that we could for each other.
เพราะเขาจะไม่ย่อยนะ สังเกตดูนะอืม
And when I come down,
แล้วเข้าไปบาด คอด้วย
เออ บาดคอไหม
evening comes down, oh,
บาด
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
and
เจ็บ
เราพอเราปั่นเสร็จเราก็ต้อง
girl, would I talk but my word,
แยกกากนะคะ โดยการใช้เครื่องกรองนะคะ
it came out to me, then he was the girl for me.
ตะกร้าเลย
พี่ปีเตอร์ทานหวานหรือทานจืด
หวานมาก
บางคนอาจจะไม่ไม่
She is beautiful girl, one of the kind, but you mash up my mind.
ชอบทาน ไม่ชอบทานน้ำตาลก็ไม่ จำเป็นต้องใส่ น้ำตาลก็ได้ คนที่เป็นเบาหวานก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
You have to get inside, oh Lord.
เพราะการที่เราทานน้ำตาลเนี่ยมันจะช่วย
My baby just driving me crazy.
แก้เบา หวานตกได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ทานน้ำตาลเลย
You're way too
บางคนเป็นเบาหวานเนี่ยไม่ทานน้ำตาลจริงๆแล้ว
ตาย
beautiful, girl.
ไม่ใช่นะ เออ เพราะว่า
That's why it will never work.
การ คำว่าเบาหวานเนี่ยหมาย ถึงคุณขาดหวานนะ คะ
You have me suicidal,
เอาแค่ไหนกี่ช้อน
เอาให้เป็นเบาหวาน
เอาสัก
suicidal when you say it's
ห้าช้อนโต๊ะแล้ว กันเพราะแคนดี้ใช
<laughs>
over.
้
Then all these beautiful girls, they only wanna do you dirt.
ใช้น้ำห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ ในการปั่น รู้ไหม ว่าแคนดี้ปั่นแต่ละ ครั้งเนี่ยทานได้สี่คนนะ ห้าร้อยมิลลิลิตรเนี่ย
They have you suicidal,
แบ่งเป็นสี่แก้ว หรือเพื่อนๆจะ ใส่น้ำเยอะกว่านี้ก็ได้
suicidal when you say
เนี่ยแก้วเล็กๆ
over.
เดี๋ยวแคนดี้ใส่น้ำ เพิ่มดีกว่า
Now milk
เพราะรู้สึก
and well for the fight.
มันน้อยไปเดี๋ยวปีเตอร์ไม่อิ่ม
We spend
หืม
like Clear
แคนดี้เพิ่ม เป็นแปดร้อยมิลแล้วกัน
and then I don't know you know to make it better.
โอเค แล้วคราวนี้เราก็ปั่นเลยค่ะ
อะไรปิดจุกด้วย
เวลาที่เราปั่นเนี่ยเราก็ดูว่า
You dirty old guys, you telling me lies, oh.
เขา เขาละเอียดไหม นะ ระหว่างนี้มาดูหมู มาดูหมูแคนดี้ว่าสุกหรือยัง อ่า สุกแล้วหอมด้วย ก็ปิดแก๊สนะคะ หมูเราก็จะได้ทานต้มข่าหมูสามชั้นนะ แล้วก็
Now
น้ำ
beautiful
ข้าวสาลีปั่นขิง
ชาเขียว
ชาเขียว ไม่ใช่ชานะ อันนี้เป็นข้าวสาลีนะคะ ปั่นขิงนะคะ ใส่น้ำเย็น แล้วก็เราก็จะกรอง พอเรากรองเสร็จนะ เราก็ใส่น้ำแข็งก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เราจะทานกัน เราไปทานกันเลยครับ
รสชาติถือว่าอร่อยนะครับ เพราะว่าใส่น้ำตาลเยอะมาก
น้ำตาลห้าช้อน
ซึ่งใครที่ไม่ชอบกินน้ำตาลหรือไม่ชอบกินหวานไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ แต่ผมชอบกินหวานนะฮะ ก็เลยใส่น้ำตาลเยอะ
ใส่น้ำผึ้งได้ไหมคะ
ใส่น้ำผึ้งอะไรพวกนี้ก็ได้ครับ
ไซรัปเนี้ยนะ
เพราะปกติแล้วต้นข้าวมันไม่มีรสชาตินะฮะ ก็ใครชอบกินจืดๆก็กินได้ แต่ถ้าใครชอบกินน้ำตาลกินได้มีประโยชน์เหมือนกันนะฮะ
หมดแก้วเลยครับ
ครับ
Cheers
ครับ
Wonderful.
น้ำติดคอ <coughs> อันนี้กรองแล้วนะฮะ ก็เลยจะไม่มีใบอะไรนะครับ
ตัวนี้เป็นเมนูที่ต้านอนุมูลอิสระได้ดีที่สุดนะคะ เขาวิจัยออกมาแล้วนะคะ ช่วยต้านมะเร็งได้ด้วย ถ้าทานเป็นประจำทุกเช้าเนี่ย ก็จะดีมากนะ สำหรับเพื่อนๆเกษตรกรนะคะ ที่สนใจอยากจะปลูกข้าวสาลีนี้ง่ายมากนะ พี่ปีเตอร์วันก่อนเราลงคลิปปลูกข้าวสาลีไปแล้วใช่ไหม
อ่าใช่
เราปลูกยังไงนะ จำได้ไหมครับ เออ เดี๋ยวเราจะเอาคลิปมาแปะไว้ใต้ลิงก์นะคะ บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
ข้าวสาลีของแคนดี้ ปลูกไว้ทั้งหมดแปดแปลงน้อยๆ เดี๋ยววันนี้แคนดี้ก็จะเก็บไปปั่นให้คุณพ่อคุณแม่ทาน เพราะว่าข้าวสาลีนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยในระบบย่อยอาหารด้วย แล้วก็ช่วยเกี่ยวกับการบำรุงไขข้อกระดูกด้วยนะคะ คนแก่ก็กินดี คนสาวก็กินได้กินแล้วสวย ส่วนนี้เห็ดโคนน้อยของแคนดี้นะ เขาจะชอบออกมาด้านข้าง พอออกมาด้านข้างปุ๊บ มันก็จะเน่าอยู่ในถุง แคนดี้ก็เลยแกะออกจากถุงหมดเลย เขาอาจจะออกช้าหน่อยนะ เพราะว่าแกะออกจากถุงแล้ว แต่ก็ดีกว่ามันเน่าอยู่ในถุงนะคะ เพราะแกแคนดี้กลัวว่า เอ่อเห็ดอันอื่นจะโดนเชื้อไปด้วย ส่วนนี้ก็เห็ดนางฟ้านะ ตัวนี้ออกมาใหญ่เลยนะคะนี่อันนี้ยังน้อยๆอยู่ยังไม่โต เราก็จะยังไม่เก็บ เราก็จะเก็บแต่อันที่ใหญ่ๆนะคะ ก็ทานได้ทุกวันนะ ก็เก็บมาทานได้ทุกวัน เอามาแกง เอามาชุบแป้งทอด เอามาผัดอะไรอย่างเงี้ย ก็ปีเตอร์ก็ทานดีนะคะ บำรุงสุขภาพด้วยนะ อะไรอยู่หรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่รถบนโซฟาไหนไม่ลดเลย
อ๋อให้รดน้ำเราเองก็ไม่รู้
ระวังลื่นเด้อ สองต้นสุดท้าย
ไหนจ๊ะ
นี่ไงอาราบิก้าโรบัสต้า
อันนี้
น่ะคุณนายด้วย คุณนายชี้นิ้ว <laughs> ทำเข้าไป คุณนายชี้นิ้ว
เอากับข้าวไปให้ตายาย
<laughs> โอเค บ๊ายบาย
You way too beautiful girl. That's why it's never work. You have me suicidal, suicidal when you say it's over. Am I this beautiful girl? They only wanna do you dirty. They have you suicidal, suicidal when you say it's